พี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันในรายการสดแต่เช้าผมดีใจนะครับผมเดินทางไปต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดมีพี่น้องมาหาบอกว่าเขาชมรายการนี้อยู่แล้วก็เป็นพรต่อเขาทำให้ผมและทีมงานรู้สึกมีความสุขใจนะครับ Share the Love Forward ก็มีกำลังใจเพราะจุดหลักก็คือ Share the Love Forward ไปถึงทุกท่าน วันนี้หัวข้อของเราพูดถึงว่าจงระแวดระวังใจของคุณ สำคัญยังไงครับสุภาษิตบทที่4ข้อ23บอกว่า จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะ ทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ โอ้โหคำนี้กว้างเลยนะครับจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งเลยนะครับ ที่เจ้าทำนั้นออกมาจากใจ ทุกสิ่งที่เข้ามาทางตา และเข้ามาทางหู ส่งผลกระทบต่อใจของคุณ ดังนั้นจงปกป้องระวังใจของคุณไว้เสมอ งั้นครับทุกอย่างที่ออกจากปากของเราทุกอย่างที่ออกจากมือเขียนหรือว่ากดนิ้วโพสอะไรต่างๆเหล่านี้หรือทำอะไรออกมาเนี่ยมันล้วนออกมาจากใจไอ้ว่าล้อเล่นล้อเล่น ไม่จริงไม่คิดอย่างนั้นหรอกอย่าเชื่อครับ พูดออกเมื่อไหร่เนี่ยอยู่ในใจคิดอย่างนั้นจริงๆเลย นั้นคนจะปิดบังอย่างไรก็แล้วแต่แต่พระบอกทุกอย่างที่เราพูดแล้วเราทำล้วนออกมาจากใจ อย่าเอาแต่ใจนะครับแล้วก็อย่าทำอะไรโดยไร้ใจเช่นเดียวกัน พระพีสอนสติ เราทั้งหลายหลายอย่างว่าเราควรทำอะไรบ้างเพื่อที่จะเป็นคนที่ สิ่งที่ออกจากใจของเรานั้นจะเป็นพรมากกว่าทำร้ายตัวเราเองและคนอื่น พระพีมีโหผมอ่านแล้วหลายตอนเลยนะบอกว่าเราควรทำไงต่อใจของเราบ้างสอนบอกว่าเราต้องระวังใจของเรานะอย่าให้มันโกรธเร็ว ไอ้ใจแบบ ใจมัน ตอบสนองเร็วมากเลยปัญญาจารย์บทที่7ข้อ9บอกว่าอย่าให้จิตใจของเจ้าโกรธเร็ว เพราะความโกรธฝังอยู่ในทรวงอกของคนเขลา ใจที่โกรธเร็วคือคนเขลานะครับสองพระบิดาบอกว่าไงครับ ให้เราตรึกตรองอยู่ในใจนะเวลาถูกยั่วยุ เพราะอะไรจะได้ไม่พลาดทำบาป เวลากระทบเราปุ๊บอย่าเพิ่งตอบสนองตรึกตรองในใจก่อน สดุดีบทที่4ข้อ4บอกว่าแม้ถูกยั่วยุก็อย่าทำบาป จงตรึกตรองในใจเวลาอยู่ที่นอนและสงบอยู่อย่าลืมนะอะไรกระทบเราปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งรีบนะครับตอบสนองนะครับตรึกตรองไว้ก่อน เขาบอกว่าอย่าพูดทุกคำที่คิดแต่ให้คิดทุกคำที่จะพูด แล้วเราจะปลอดภัยมากเลยประการต่อมาครับพระพี่บอกว่ายังไงครับเราต้องไม่ปล่อยให้ใจเราพยองขึ้น จนลืมตัวพอใจพยองปุ๊บปากพยองเลยนะอาการแววตาท่าทีพยองหมดพระบิดาเตือนเอาไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่8นะครับตั้งแต่14ถึง17บอกไว้อย่างชัดเจนเลยบอกว่าอย่าให้ใจของท่านพยองขึ้นและลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าย้ำอีกครั้งนะอย่าให้ใจพยองนะครับ ผมมีคนมาสารภาพบอกว่าทุกวันนี้รู้สึกว่าพอพระเจ้าอวยพรแล้วสักช่วงหนึ่งก็ลืมตัวนะพยองขึ้นมาอย่าให้ใจพยองใจพยองที่เสียหายหมดเลยประการที่4บอกว่าไงครับเราต้องมีใจไขว่คว้าหาความถูกต้อง นะครับไม่ปล่อยใจไปเอ็นเอียงสู่ความชั่วร้าย พระพี่บันทึกบอกว่ายังไงครับบอกว่าใจของคนมีสติปัญญาก็เอ็นเอียงไปในสิ่งที่ถูกนะครับใจของคนโง่เอ็นเอียงไปในทางที่ผิด นี่คือปัญญาจารย์บทที่10ข้อที่2ใจเราอย่ามันเอียงนะเอียงซ้ายเอียงขวาทุกวันนี้มีปัญหามาพอใจเอียงตัวเอียงนะพอใจเอียงนี่มือเอียงเลยพอใจเอียงนี่ทุกอย่างเอียงหมดเลยกระเป๋าเงินก็เอียงตามไปเลยนั่นใจอย่าเอียงประการต่อมาบอกว่าเราต้องให้ใจของเราเนี่ยเป็นไงครับ ทำให้วาจาเราสุขุม อย่าลืมนะ ใจมันควบคุม ถ้าใจมีปัญญาเนี่ยมันจะทำให้เราสุขุม พระบิดาบอกว่าอย่างนี้ ในสุภาษิต 16:23 บอกว่าใจของคนมีปัญญา ทำให้วาจาของเขาสุขุม ถ้าหากว่าวาจาของเราไม่สุขุมแสดงว่าเราไม่มีปัญญา ใจของเรามีปัญหาแน่นอนใจของคนมีปัญญาทำให้วาจาของเขาสุขุมและเพิ่มอำนาจการสั่งสอนแก่ปากของเขา คนที่ใจมีปัญญาเมื่อปากสั่งสอนออกมามีอำนาจเลยนะฮะงั้นถ้าหากว่าใครปากสั่งสอนไม่มีอำนาจแสดงว่าใจไม่มีปัญญานะครับใจมีปัญหา ประการต่อมาพระคัมภีร์บอกว่าเราต้องไม่มีใจชั่วนะครับ เราต้องไม่มีใจชั่ว นะครับและสุดท้ายใจชั่วนั้นจะพาเราหลงไปจากพระเจ้าดังนั้นเราอย่ามีใจชั่ว ฮิบรูบทที่3ข้อ12บอกว่า นี่แน่พี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่ให้มีคนหนึ่งคนใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อ คือใจที่พาท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชน อย่าให้ใจมันเขวนะครับอย่าให้ใจมันชั่วนะอย่าให้ใจมันไม่เชื่อนะมันจะพาเราออกไปจากพระเจ้าเลยนะครับ นั้นเวลาใจของเรามันพาเราออกชั่วออกนอกทางต้อง ใจเอ๋ย นิ่งหน่อยเชื่องหน่อยนึงอย่าทำงั้นประการต่อมาบอกว่ายังไงระวังอย่าให้ใจเราเนี่ยใส่ความกังวลมากเกินไป ใจมันเปราะบางกังวลมากๆเดี๋ยวใจจะแตกสลายนะอย่าใส่ไปเยอะ เราไม่สามารถใส่อะไรที่มัน รุนแรงลงไปในภาชนะที่บอบบางได้ใจมันบอบบางอยู่อย่าใส่หนักเกินไปอย่าใส่เรื่องเครียดมากเกินไปตอนนี้คนซึมเศร้าเยอะเลยครับคนมีปัญหาไบโพล่าเยอะคนป่วยเยอะเลยเพราะว่าคนรับเรื่องหนักๆเกินกว่าที่ใจอันบอบบางจะรับได้นั้นเราระวังใจอย่าต้องเลือกนะครับอย่ารับทุกอย่างลงไปพระพี่บอกว่ายังไงครับในหนังสือสดุดีบทที่94ข้อ19บอกว่า เมื่อความกังวลมีมากในใจข้าพระองค์ การปลอบโยนของพระองค์ทำให้จิตใจข้าพระองค์ยินดี ถ้าเรารู้สึกว่าใจเราไม่ไหวแล้วนะรับเยอะกังวลเยอะนะใครทำอะไรครับขอการปลอบโยนจากพระเจ้า และพระเจ้าก็พร้อมปลอบโยนเราเสมอๆอย่าฮึกเหิม แบกภาระเองสู้เองนะพระเจ้าอยู่ข้างๆปล่อยพระเจ้านั่งเฉยเลยนะ ให้พระเจ้าช่วยเลยนะครับจะให้ใจเราอาจหารับของที่หนักเกินไปแบกได้มันแตกได้ความกังวลความวิตกความกลัวเป็นสิ่งเหล่านั้นที่เราไม่ควรจะแบกโดยลำพัง ประการต่อมาครับพระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับให้เรามั่นใจอย่างหนึ่งนะครับว่าพระเจ้า นะครับอยู่ใกล้ทุกคนที่ร้องต่อพระองค์ด้วยความจริงใจ ก็เราจริงใจต่อพระเจ้านะครับนั่นใจเนี่ยสำคัญมากถ้าเราจริงใจต่อพระเจ้าไม่ต้องห่วงครับเรื่องอื่นนะครับพระเจ้าพร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือเราในพระคัมภีร์บันทึกบอกไว้ในสดุดีบทที่145ข้อ18บอกว่า พระยาเวห์สถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์คือใครล่ะคือทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง วันนี้อยากหนุนใจบรรดาพี่น้องที่ชมอยู่เวลานี้ว่าถ้าท่านมีใจจริงต่อพระเจ้านะครับ พระองค์จะฟังคำทูลของท่านและพระองค์จะรักษาใจของท่านเอาไว้และช่วยเหลือท่านด้วย ประการต่อมาพระบอกว่ายังไงครับบอกให้เราหลายเป็นคนที่มีใจที่เป็นครับที่ วางใจในพระเจ้า ใจที่วางใจสำคัญมากเลยในหนังสือสดุดีบทที่13นะสดุดี13ข้อ5บอกว่าแต่ข้าพระองค์ไว้วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ ให้ใจเราเปรมปรีนะฮะในการช่วยกู้ของพระเจ้าเพราะว่าเราวางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้านั้นใจเราให้เป็นใจที่วางใจนะครับเราใจเราจะได้เปรมปรีในความรักมั่นคงและในการช่วยกู้ของพระเจ้า ประการต่อมาพระพีบอกว่ายังไงครับให้เราหลายเป็นคนมีใจบริสุทธิ์ สำคัญมากนะใจบริสุทธิ์ มัทธิวบทที่5ข้อ8พระเยซูบอกอย่างนี้บอกว่าคนที่มีใจบริสุทธิ์ก็เป็นสุขเพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้เห็นพระเจ้าพี่น้องครับมีใจบริสุทธิ์ดีกว่านะเห็นพระเจ้านะครับไม่ใช่เห็นแต่ปัญหาประการต่อมาพระบอกว่าเราต้องเป็นคนที่มีใจถ่อมครับมีคนที่มีใจถ่อม พระพี่บอกไว้สุภาษิตมีหลายตอนเลยแต่ขอเอามาแค่ตอนหนึ่งจากสดุดีบทที่37ข้อ11บอกว่าคนที่ใจถ่อมนะหรือคนที่ถ่อมใจจะได้แผ่นดินเป็นมรดกและจะได้ปิติยินดีในความสมบูรณ์พูนสุขย้ำไปครับใจถ่อมนี่ดีสุดเลยครับมันจะได้ผลดี ต่อมาพระพี่บอกว่าไงครับเราต้องเป็นคนมีใจเมตตากรุณา เหมือนพระเจ้าเลยลูกาบทที่6ข้อ36บอกว่าพวกท่านจงมีใจเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่าน มีพระทัยเมตตากรุณา ใจเนี้ยให้เป็นใจเมตตากรุณารับประกันได้ครับใจที่มีประโยชน์ใจที่ใครก็ต้องการและก็นำความสุขมาสู่คนมีใจนี้ด้วย ประการต่อมาครับบอกว่าเราต้องมีใจกล้าหาญเข้มแข็งนะครับและพึ่งพระเจ้าทุกกรณี หนังสือสดุดีบทที่31ข้อ24บอกว่าจงเข้มแข็งและให้ใจของพวกท่านกล้าหาญเถิด ท่านทุกคนผู้รอคอยพระยาเวห์ ให้เรามีใจนะครับรอคอยพระเจ้าแล้วก็มีใจที่เข้มแข็งและกล้าหาญ และสุดท้ายครับให้เราเก็บรักษา พระเจ้าของพระเจ้าไว้ในใจของเราอันนี้สำคัญมากเลยครับ ถ้าเราเก็บรักษาของพระเจ้าไว้ในใจของเราอันนี้มั่นคงปลอดภัย เพราะว่าพระคัมภีร์บอกไว้ใน119ของสดุดีข้อ11บอกว่าข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจเพื่ออะไรครับเพื่อข้าพระองค์จะไม่ ทำบาปต่อพระองค์ ถ้าพี่น้องอยากถามว่าทำอย่างไรดีที่เราจะให้ใจของเราดีและใจของเรามั่นคงและไม่ทำบาปต่อพระเจ้าเก็บพระเจ้าของพระเจ้านะไว้ในใจของเราและเราจะปลอดภัยใกล้ชิดพระเจ้าใกล้พระเจ้าของพระเจ้าให้พระเจ้าของพระเจ้าครอบครองเราและออกห่างจากสิ่งชั่วร้ายทั้งมวล และเราจะพบว่าเราจะมีสุขมากและสุดท้ายครับทั้งหลายจะมีใจ ที่สัมผัสได้ถึงคนที่เห็นคุณค่าของเราและใจของเรานั้น พ่อไปกับเขาแต่ใจของเราจะห่างไกลจากคนที่ไปย่ำยีความรักของเราทำให้เราหมดกำลังใจได้เดินต่อขออวยพรครับแล้วพบกันใหม่ครับ